ครับเช่นเคยครับ ช่วงท้ายของรายการเราก็จะมีเรื่องของ เทคนิคในการก่อสร้างเพื่อที่จะเล่าสู่กันฟังว่าบ้าน ที่ดีเราควรจะทำอะไรก่อนหลังบ้างครับวันนี้ผมจะคุยเรื่องของโครงสร้างของหลังคาครับ คือหลังคาเนี่ยไอ้ตัวโครงสร้างของหลังคาเนี่ยเรามีอยู่ไม่กี่ส่วนก็ส่วนแรกก็คือตัวอาเส ตัวนี้ครับตัวที่อยู่บนหัวเสาเนี่ยครับตัวนี้มันจะเป็นเหล็กสำหรับรัดหัวเสา เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการถ่ายน้ำหนักของตัวของหลังคาลงมาสู่เสาแล้วก็ลงไปสู่ footing ครับ ถัดไปจากเสเนี่ยตัวที่เห็นตัวด้านเฉียงเฉียงเนี่ยครับ ที่เป็นโดมอย่างเงี้ยครับไอตัวเหล็กตัวเนี้ยเขาเรียกตัวจันทันซึ่งตัวจันทันเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของรับตัวแผ่นหลังคาครับแล้วก็ถัดไปตัวสูงสุดโน่นนะครับที่เห็นตัวจันทันไปพาดอยู่ก็คือตัวเนี้ยครับ เขาเรียกว่าเป็นอกไก่ตัวอกไก่เนี่ย จะอยู่สูงสุดเลยของตัวของหลังคาครับส่วนตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยตัวที่มี ตัวรับอกไก่เนี่ยเขาเรียกดั้งครับถ้าเกิดว่าภาษาช่างเขาจะเรียกว่าดั้งครับ แต่ทำไมถึง อย่างเนี้ยครับอย่างเวลาเราดูตัวหลังคาบ้านหลังเนี้ย ที่ผมพามาชมเนี่ย มันจะมี อีกตัวหนึ่งเหล็กอีกตัวหนึ่งพาดระหว่างกลางระหว่างไอ้ตัวช่องระหว่างไอ้ตัวจันทันนะครับที่มันมีความยาวลงมาที่ลาดเอียงลงมาเนี่ย ก็คือตัวเนี้ย เขาเรียกว่า รางหนูตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการแอ่นตัวของตัวของจันทันเวลาเรามุงหลังคาเพราะว่าน้ำหนักของตัวกระเบื้องเนี่ยมันจะหนักมากครับก็ สำหรับ ตัวของโครงสร้างหลังคานี่หลักๆก็จะมี อย่างที่ผม เล่าให้ฟังก็คือว่ามันก็จะมีตัวอเส แล้วก็ตัวจันทันอกไก่แล้วก็ดั้งครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ บ้านรั่วหรือไม่รั่วเนี่ยครับก็คือตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าตัว รางตะเข้ครับก็คือตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเห็นช่วงจบระหว่างของตัวของ หลังคาเนี่ยครับอย่างถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงนี้อย่างแปเนี่ยครับที่มาชนกันมันจะมีช่องระหว่างสองข้างเนี้ยเวลาเราจะมุงหลังคาเนี่ยมันจะมาจบกันสองด้านไม่ว่าที่เป็นตัว L ตรงที่จบกันเนี่ยครับเขาเรียกว่าราง ตะเข้เพื่อที่จะรับน้ำในการที่จะปล่อย น้ำฝนในการที่จะปล่อยลงข้างล่างครับก็ อีกตัวหนึ่งที่จะต่างกับ รางตะเข้ก็คือเขาเรียกว่าสันตะเข้ตัวสันตะเข้เนี่ยเราจะพบมากในบ้านที่เป็นบ้านทรงปัญญาอย่างหลังถัดไปที่เราเห็นครับก็จะมีครอบสันตะเข้เรียบร้อยแต่ตัวนี้เขาก็จะมีรางเป็นรางของตะเข้เพื่อรับน้ำเป็นรางสำหรับรับน้ำเวลาฝนตกหรือว่าอะไรพวกนี้ครับครับก็ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เห็นเป็นสีเทาๆเนี่ยครับอันนี้เขาเรียกว่าแปรตัวนี้เป็นตัวที่จะรับไอ้ตัวกระเบื้องแผ่นกระเบื้องเราเพื่อที่จะ มุงไม่ให้หลังคา วางทีละแผ่นทีละแผ่นครับก็วันนี้ผมพามาชมเทคนิคในการก่อสร้าง ในเรื่องของโครงหลังคาแค่นี้ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมีอะไรนำเสนอจะเล่าสู่ฟังต่อครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ